ลูกเมียน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าสร้อย อายุสิบแปดปี เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ครอบครัวของเธอนั้นมีฐานะยากจน พวกเขามีอาชีพทำนา สร้อยมีพี่สาวอีกสองคน แต่พวกเขาก็แต่งงานแยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมด ด้วยความที่ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน ทำให้พ่อแม่นั้นไม่มีเงิน ส่งสร้อยเรียนหนังสือ เธอจึงเรียนจบแค่ชั้นป สี่ แล้วต้องมาช่วยพ่อแม่ทำนา เลี้ยงควาย หลายครั้งที่เธอนึกน้อยใจในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง อยากมีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ แต่พ่อและแม่ของสร้อยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องเรียนมากนัก พวกเขาคิดแต่เรื่องทำมาหากิน จึงไม่อยากให้สร้อยไปเรียนหนังสือ และให้มาช่วยทำงานแทน อยู่มาวันหนึ่ง สร้อยไปซื้อของที่ตลาดกับแม่ ระหว่างที่เธอกำลังเดินถือของตามหลังแม่อยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาชนกับเธอจนล้ม ชายผู้นั้นเป็นหนุ่มวัยกลางคน แต่งตัวดูดีมีฐานะ เขาช่วยประคองสร้อยขึ้นมา ชายหนุ่มคนนั้นรู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาของสร้อย เขาจึงถือโอกาสพูดคุยกับเธอ ขอโทษครับ ผมผิดเองที่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เจ็บตรงไหนบ้างไหมครับ ฉันไม่เป็นไรจ้ะ ชายหนุ่มคนนั้นช่วยเก็บของขึ้นมาให้เธอ สายตาของเขาจับจ้องมาที่สร้อย แล้วยิ้มทำให้สร้อยรู้สึกเขิน คุณชื่ออะไรครับ มาเดินตลาดคนเดียวเหรอครับ ฉันชื่อสร้อยจ้ะ ฉันมาเดินกับแม่ แม่เดินไปข้างหน้าโน้นจ้ะ ผมชื่อทองครับ เรียกผมว่าพี่ทองก็ได้ครับ พี่น่าจะอายุมากกว่าน้องสร้อยประมาณสิบกว่าปีได้ จ้ะพี่ทอง ยินดีที่ได้รู้จักนะน้องสร้อย ยินดีเช่นกันจ้ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปหาแม่ก่อนนะจ๊ะ สร้อย ยิ้มให้ก่อนจะเดินจากไป นายทองหันไปมองสร้อย รู้สึกถูกใจในตัวเธอ สักพัก เพื่อนของเขาก็เดินเข้ามาหา เมื่อกี้ข้าเห็นเอ็ง ยืนคุยกับผู้หญิง มีอะไรหรือเปล่า ข้าเดินชนน้องเขาล้ม เลยช่วยเขา แล้วก็คุยกับเขาอยู่พักหนึ่ง ไม่มีอะไรหรอก แต่ข้าเห็นสายตาเอ็งมองเขานะ ท่าทางเอ็งดูสนใจเขาไม่น้อย แต่ข้าว่าเอ็งอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เอ็งก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วนี่นา หน้าที่การงานเอ็งก็ดี เป็นถึงปลัดอำเภอ ถ้าชาวบ้านรู้ว่าเอ็งไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น มันจะไม่ดีเอานะ ข้าไม่ได้คิดจริงจังอะไรหรอกนะ เอ็งก็รู้อยู่ อีกอย่าง ข้าก็ไม่ใช่ปลัดอำเภอที่นี่ซะหน่อย แค่มาเที่ยวหาเอ็งกับเพื่อนๆที่นี่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าเป็นใคร แต่ข้าก็รู้สึกชอบน้องสร้อยคนนั้นนะ ดูสวยและท่าทางใสซื่อดี เอ็งนะ นิสัยเจ้าชู้ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ ทองอยากทำความรู้จักกับสร้อยให้มากขึ้น และอยากได้สร้อยมาเป็นเมียน้อยอีกคน เขาจึงคิดหาทางไปเจอสร้อย และทำให้เธอตกหลุมรักเขาให้ได้ และในที่สุด ก็ตามสืบจนรู้ที่อยู่ของเธอ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา นายทองใช้เวลาว่างในวันหยุดแวะเวียนมาหาเพื่อนในอำเภอที่สร้อยอาศัยอยู่ แล้วทำทีบังเอิญไปเจอสร้อยในหมู่บ้าน โดยอ้างว่ามาหาเพื่อนที่เป็นครูในโรงเรียน นายทองพยายามเข้าหาสร้อยเพื่อตีสนิท และทุกครั้งที่เขาไปหาสร้อยที่บ้าน เขามักจะมีของฝากติดไม้ติดมือฝากสร้อยและพ่อแม่ อยู่เสมอ เขาพยายามทำดีกับครอบครัวของเธอมาตลอด จนพวกเขาไว้ใจ และในที่สุด นายทองก็สารภาพรักกับสร้อย และขอสร้อยเป็นแฟน เมื่อสร้อยตกลงคบหากับนายทอง นายทองจึงเข้าไปพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอ เพื่อจะมาสู่ขอพาสร้อยไปอยู่ด้วย โดยอ้างว่าจะพาสร้อยไปทำความรู้จักกับพ่อแม่ของเขาก่อน และจะมาสู่ขอทำพิธีแต่งงานภายหลัง นายทองได้นำเงินก้อนจำนวนหนึ่งมามอบให้พ่อกับแม่ของสร้อยเป็นของมั่นหมาย และอ้างว่าพ่อแม่ของตนยังไม่ว่างที่จะมาเจรจาสู่ขอด้วยตนเอง พ่อแม่ของสร้อยเชื่อใจนายทอง เพราะเห็นว่าเป็นคนดีและมีฐานะ ไม่คิดว่านายทองจะมาหลอก และเงินที่เป็นของมั่นก็มีจำนวนไม่ใช่น้อย พ่อแม่ของสร้อยจึงตัดสินใจรับไว้ และอนุญาตให้ทองพาสร้อยไปอยู่ด้วยได้ เมื่อถึงเวลา นายทองก็พาสร้อยไปที่บ้านพักหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่นายทองแอบซื้อไว้ แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงแม่บ้านคนหนึ่ง ชื่อยายเพียรเป็นผู้ดูแลบ้าน และอาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก ยายเพียรไม่รู้มาก่อนว่านายทองมีลูกมีเมียอยู่แล้ว เขาเป็นเพียงผู้ดูแลบ้านที่นายทองจ้างเอาไว้ นายทองพาสร้อยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยให้ยายเพียรคอยแวะเวียนมาดูแลสร้อย ทองอ้างว่าพ่อแม่ของตนไปทำงานราชการที่ต่างจังหวัด จึงยังไม่ว่างมาหา นายทองเองก็จะแวะมาหาสร้อยเป็นบางวัน โดยอ้างว่างานเยอะ จำเป็นต้องเดินทางบ่อย ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วย ทั้งสองใช้ชีวิตคู่เช่นสามีภรรยาทั่วไป สร้อยหลงรักทองและไว้เนื้อเชื่อใจเขาเป็นอย่างมาก เธอไม่ลังเลสงสัยในตัวของเขาเลย ด้วยความที่เธอยังเป็นเพียงหญิงสาววัยสิบแปดปี ยังอ่อนต่อโลกมากนัก และไม่เคยมีความรักมาก่อน ไม่มีโอกาสได้เข้าสังคมและมีเพื่อนเหมือนคนอื่นๆ สร้อยจึงไม่เคยได้เรียนรู้ชีวิตภายนอก สองเดือนต่อมา สร้อยรู้สึกไม่สบาย มีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างหนัก ยายเพียรจึงพาสร้อยไปหาหมอ หมอบอกว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้ว สร้อยกับยายเพียรรู้สึกดีใจมาก เธอรอที่จะบอกข่าวดีกับนายทองซึ่งเป็นสามี และในคืนนั้นนายทองก็กลับมาหาสร้อยที่บ้าน พี่ทองจ๊ะ เมื่อเช้าฉันไปหาหมอมาจ้ะ ฉันรู้สึกไม่สบายมาสองสามวันแล้ว ยายเพียรเลยพาไปหาหมอ จริงเหรอสร้อย พี่ขอโทษนะที่ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลสร้อยเลย แล้วหมอว่ายังไงบ้างล่ะ สร้อยป่วยเป็นอะไร พี่ทองจ๊ะ ฉันท้องได้สองเดือนแล้วจ้ะ เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ฉันดีใจมากเลย พี่ดีใจไหมจ๊ะ นายทองรู้สึกอึ้งไปพักหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้คิดที่จะมีลูกกับสร้อยตั้งแต่แรก นายทองแซงทำเป็นดีใจไปกับเธอ ดีใจสิจ๊ะ ลูกของเราทั้งคน พี่ดีใจจริงๆ ต่อไปสร้อยต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะ ลูกของเราจะได้แข็งแรง จ้ะพี่ แต่ฉันก็กังวลอยู่เรื่องนึง ฉันยังไม่มีโอกาสไปเจอกับพ่อแม่ของพี่เลย เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ พ่อกับแม่ของฉันก็ยังไม่รู้ว่าฉันท้อง เราจะทำยังไงดี เราควรรีบบอกพ่อกับแม่ของเราให้รู้ และจัดงานแต่งเร็วๆดีไหมจ๊ะพี่ เอ่อ ไว้พี่จะบอกพ่อกับแม่พี่เองนะ ตอนนี้พวกท่านไปดูแลย่าของพี่ ท่านป่วยหนัก พี่เลยยังพาสร้อยไปหาพวกท่านไม่ได้น่ะ อีกอย่างพี่เองก็ยังต้องเดินทางไปราชการหลายที่ เลยไม่ค่อยมีเวลามาดูแลสร้อยเลย ไว้ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วพี่จะพาสร้อยไปหาพ่อกับแม่พี่ เพื่อให้เขาไปสู่ขอกับพ่อแม่ของสร้อยนะ แล้วเราค่อยมาแต่งงานกัน ระหว่างนี้พี่จะให้ยายเพียรมาดูแลสร้อยไปก่อน ช่วงนี้สร้อยก็คงแพ้ท้องหนัก พี่อยากให้สร้อยได้พักผ่อนเยอะๆ สร้อยกับลูกจะได้แข็งแรงน่ะ ก็ได้จ้ะ ฉันจะรอนะ ฉันรักพี่ทองนะ อยากให้เราสองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป พี่ก็รักสร้อยจ้ะ นายทองกอดสร้อยเอาไว้ ในใจรู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อย แม้เขาจะมีใจให้สร้อยอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะสร้างครอบครัวกับสร้อยเลย เขาเพียงแค่อยากเก็บสร้อยไว้เป็นเมียน้อยแก้เหงาในบางครั้ง แต่สร้อยเป็นคนดีและรักเขามาก เขาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่รักและดูแลเขาได้ดีเท่าสร้อยมาก่อน เขาจึงพยายามดูแลสร้อยให้ดีเท่าที่จะทำได้ และให้ความหวังกับสร้อยต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน นายทองแวะเวียนมาหานางสร้อยเพียงไม่กี่ครั้ง เขายังคงอ้างเหตุผลเดิมๆ ว่างานเยอะจนไม่มีเวลา จนถึงวันที่สร้อยคลอดลูก ยายเพียรก็เป็นคนพาสร้อยไปโรงพยาบาล ในวันนั้นสร้อยได้คลอดลูกสาวออกมา เธออุ้มลูกสาวอย่างทนุถนอม โดยมียายเพียรคอยดูแลไม่ห่าง ลูกสาวของเองหน้าตาน่ารักน่าชังเหลือเกิน หน้าเหมือนเองนะนางสร้อย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแล้วจ้ะยาย ฉันดีใจที่ลูกออกมาแข็งแรงดี ขอบคุณยายมากเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยดูแลฉันอย่างดีมาตลอด ไม่เป็นไรหรอก ยายก็รักและเอ็นดูเองเหมือนหลานสาวแท้ๆนั่นแหละ ว่าแต่เองตั้งชื่อให้ลูกสาวหรือยังล่ะ จะให้ชื่อลูกว่าอะไรดี คิดไว้แล้วจ้ะยาย ฉันตั้งชื่อลูกว่า แสงดาวจ้ะ ฉันชอบดูดาวบนท้องฟ้ามาตั้งแต่เด็ก เลยอยากให้ลูกชื่อแสงดาว ลูกคนนี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างยามค่ำคืนให้กับฉัน ในวันที่ฉันรู้สึกมืดมน แม้แสงดาวจะไม่สว่างเท่าแสงอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่อย่างน้อยทุกครั้งที่ฉันมองดวงดาวบนท้องฟ้า ฉันจะมีความสุขเสมอ ชื่อนี้ก็เพราะดีนะ แสงดาวหลานยาย ยายจะช่วยเองดูแลลูกคนนี้ให้ดี ไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณจ้ะยาย มีแต่ยายที่ดูแลฉันมาตลอด แม้แต่วันที่ฉันคลอดลูก พ่อของลูกฉันก็ยังไม่มาดูเลย บางทีฉันอาจจะถูกพี่ทองทอดทิ้ง ฉันกับลูกไปแล้วก็ได้นะ สร้อยน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อย อย่าเพิ่งคิดมากไปเลยนางสร้อย ตอนนี้ลูกเองก็คลอดออกมาแล้ว เองต้องเป็นแม่ที่เข้มแข็ง และดูแลแสงดาวให้ดีที่สุด จ้ะยาย ฉันจะดูแลแสงดาวให้ดีที่สุด เท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ หลายวันต่อมา ทองก็กลับมาหาสร้อยกับลูก นายทองดีใจที่ได้เห็นหน้าลูกสาว ลูกสาวพ่อน่ารักน่าชังเหลือเกิน พ่อขอโทษนะที่มาช้า วันนี้พ่อมาหาลูกแล้วนะ ฉันตั้งชื่อลูกสาวของเราว่าแสงดาวจ้ะพี่ทอง พี่ก็ชอบชื่อนี้นะ แสงดาว ทองอุ้มแสงดาวไว้ในอ้อมอก เขารักและเอ็นดูแสงดาวไม่น้อย ในขณะเดียวกันสร้อยก็เริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจทอง เธอกำลังสงสัยว่า ตัวเองอาจถูกหลอกให้เป็นเมียน้อย เพราะที่ผ่านมา ทองอ้างเหตุผลต่างๆนานาที่ไม่สามารถพาตนไปเจอพ่อกับแม่ของเขาได้ และทองเองก็มาอยู่กับสร้อยได้เพียงบางวัน เพราะอ้างว่างานยุ่งตลอด สร้อยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายเพียรฟัง แล้วขอร้องให้ยายเพียรช่วยสืบหาความจริงในเรื่องนี้ ในที่สุด สามเดือนหลังจากนั้นสร้อยกับยายเพียรก็รู้ความจริง ทั้งสองพาแสงดาวไปโรงพยาบาล เพราะแสงดาวนั้นป่วย เขาบังเอิญเจอนายทองเดินจูงมืออยู่กับผู้หญิงที่ตั้งท้อง และเด็กชายอีกสองคนสร้อยรู้สึกใจเต้นแรง เธอฝากให้ยายเพียรดูแลแสงดาว และแอบเดินตามหลังทองไปสร้อยตัดสินใจ แกล้งเดินชนกับนายทอง ทำให้ทั้งหมดได้เผชิญหน้ากัน นายทองรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอสร้อย ขอโทษค่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ เธอถามนายทองด้วยน้ำตาคลอเบ้า นายทองถึงกับพูดไม่ออกสร้อยหันไปคุยกับผู้หญิงที่ตั้งท้องที่ยืนอยู่ข้างๆนายทอง คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ ฉันเดินชนคุณกับคุณผู้ชายเมื่อสักครู่ ไม่ทราบว่าโดนคุณด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ ดิฉันไม่เป็นไร ฉันเป็นคนแถวนี้ค่ะ แต่ไม่เคยเห็นหน้าพวกคุณมาก่อน ไม่ทราบว่าพวกคุณสองคนเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่าคะ เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ เราเป็นสามีภรรยากัน สามีดิฉันเป็นปลัดอำเภอใกล้เคียงค่ะ พวกเรากับลูกๆ แวะมาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลนี้ แล้วอีกไม่นานพวกเราก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ พอดีสามีดิฉันได้รับคำสั่งย้ายมาเป็นปลัดอำเภอที่นี่ค่ะ เหรอคะ พวกคุณแต่งงานกันมานานแล้วเหรอคะ เราแต่งงานกันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ นี่ก็กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สามแล้ว คุณถามทำไมเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่า สร้อยรู้สึกใจสลายที่ได้รู้ความจริง แต่ก็พยายามเก็บความรู้สึกเอาไว้ นายทองเองก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้สร้อยต้องมาเจอกับเรื่องนี้ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีฉันเห็นคุณกับสามีเดินจูงมือกันมากับลูกๆ แล้วดูเป็นครอบครัวที่น่ารักดี ฉันไม่เคยได้รับการดูแลจากสามีแบบนี้มาก่อน ก็เลยรู้สึกอิจฉานะคะ สร้อยทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน ฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษอีกครั้งค่ะ ที่เดินมาชนพวกคุณ ลาก่อนนะคะ สร้อยยิ้มให้คนทั้งสอง แล้วเดินกลับหลังหัน ตอนนั้นน้ำตาเธอไหลพราก ในใจรู้สึกแตกสลาย ที่ได้รู้ว่าคนที่ตนรักนั้นหลอกเธอมาตลอด ทองรู้สึกเสียใจแต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ แล้วพาภรรยาและลูกๆเดินจากไป สร้อย แสงดาวและยายเพียรกลับมาถึงบ้าน เธอร้องไห้และเสียใจอย่างหนัก ที่รู้ว่าตัวเองถูกหลอกให้เป็นเมียน้อยมาตลอด ยายเพียรก็คอยปลอบใจอยู่ไม่ห่าง เธอตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่กับแสงดาว โดยมียายเพียรและเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือ อาสาไปส่งสร้อยกับแสงดาวถึงบ้าน สร้อยตัดสินใจเล่าความจริงทุกอย่างให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ก็รู้สึกสงสารเธอเป็นอย่างมาก และรู้สึกผิดที่ยอมให้สร้อยไปอยู่กับนายทอง พ่อกับแม่ของสร้อยรับปากว่าจะคอยดูแลสร้อยและแสงดาว แม้ฐานะทางบ้านจะยากจน แต่ก็จะช่วยกันเลี้ยงดูแสงดาวให้ดีที่สุด ในขณะเดียวกัน นายทองก็เดินทางไปหาสร้อยกับลูกที่บ้านพัก แต่เจอยายเพียรที่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ ยายเพียรบอกกับนายทองว่าสร้อยกับลูกกลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่แล้ว สร้อยไม่อยากจะพบกับนายทองอีก และฝากบอกว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเธอและลูกอีก ถ้านายทองยังมีความหวังดีให้กับสร้อยและลูก ขอให้ปล่อยเธอไป และกลับไปดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดี ทองรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่ได้ทำลงไป เขาได้แต่ทำใจและยอมรับ และปล่อยสร้อยไป สิบสองปีต่อมา แสงดาวเติบโตเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสตามวัย และได้เรียนหนังสือกับเพื่อนๆที่โรงเรียน สร้อย ผู้เป็นแม่ทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บเงินส่งแสงดาวให้ได้เรียนหนังสือ แสงดาวเป็นเด็กหญิงที่เก่ง ฉลาด และกตัญญูรู้คุณ ทุกวันหยุด แสงดาวจะไปช่วยตากับยายเก็บเห็ด เพื่อไปขายที่ตลาด ช่วยดำนาเมื่อถึงฤดูทำนา ช่วยทำงานบ้าน รวมถึงช่วยแม่ทำงานเย็บปักถักร้อย สร้อยเลี้ยงดูแสงดาวอย่างดี เพราะอยากให้แสงดาวมีชีวิตที่ดี มีการศึกษา มีเพื่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้อยไม่เคยมี ไม่อยากให้ลูก มีชีวิตที่ผิดพลาดเหมือนกับสร้อยในอดีต วันหนึ่ง พี่สาวทั้งสองคนของเธอก็กลับมาเยี่ยมบ้าน พร้อมกับสามีและลูกๆของพวกเขา พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเธอ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ นานๆทีจะพากันกลับมาเยี่ยมบ้าน อยู่กันพร้อมหน้า พร้อมตา เป็นยังไงบ้างสร้อย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เอ็งสบายดีไหม แล้วนี่ทำงานอะไร ยังช่วยพ่อกับแม่ทำนาเลี้ยงควายอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม พี่สาวคนโตถามขึ้น ฉันสบายดีจ้ะ ฉันก็ยังช่วยพ่อแม่เหมือนเดิม และรับจ้างทำงานเย็บปักถักร้อยให้เถ้าแก่แถวนี้ละจ้ะ จะได้มีเงินส่งเสียให้แสงดาวได้เรียนหนังสือ ลำพังเลี้ยงตัวเองกับพ่อแม่ก็แทบไม่รอดเลย เอ็งยังจะส่งเสียลูกเอ็งเรียนหนังสืออีกเหรอ ไม่ต้องให้มันเรียนสูงนักหรอก ลำบากครอบครัวเปล่าๆ เอ็งคงไม่อยากให้แสงดาวมีชีวิตเหมือนเอ็งตอนเด็กสินะ เรียนไม่จบ ไม่มีเพื่อน แถมยังโชคร้ายไปเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาอีก จะว่าไปเอ็งก็น่าสงสารเหมือนกันนะ ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตดีๆ เหมือนพวกพี่ๆเลย พี่สาวคนโตพูดขึ้น นั่นสินะ พวกเรายังโชคดีที่มีผัวดี แถมมีลูกที่เรียนเก่งอีก แล้วแสงดาวมันเป็นยังไงบ้าง มีเพื่อนบ้างหรือเปล่า เรียนรู้เรื่องไหม แล้วเวลาลูกเองไปโรงเรียน มันไม่โดนเพื่อนล้อหรือ ว่าเป็นลูกเมียน้อย ถ้าเป็นฉันนะ คงอายจนแทบไม่อยากเจอใครเลยละ พี่สาวพูดขึ้นอีก แสงดาวสบายดีจ้ะ พวกเรามีความสุขกันดี ถึงลูกฉันจะไม่มีพ่อเหมือนเด็กคนอื่น แต่ฉันก็เลี้ยงลูกฉันมาดี เท่าที่ฉันจะเลี้ยงได้ แล้วพวกพี่ก็ช่วยเลิกพูดเรื่องเมียน้อยอะไรแบบนี้ได้ไหม ฉันไม่อยากให้ลูกมาได้ยิน ไม่อยากให้ลูกเสียใจ มันผ่านมาแล้ว ฉันรู้ว่าฉันโง่ ไม่ได้ฉลาดเหมือนพวกพี่ เลิกซ้ำเติมกันสักทีเถอะจ้ะ สร้อยน้ำตาคลอออกมา แสงดาวแอบฟังป้าทั้งสองคุยกับแม่ แล้วรู้สึกไม่สบายใจ เธอรับรู้มาตลอดว่าแม่ของตัวเองเป็นเมียน้อย เพราะเคยได้ยินชาวบ้านในหมู่บ้านคุยกัน แต่ก็ไม่เคยคิดว่าป้าแท้ๆของตัวเอง จะมาพูดจาดูถูกคนในครอบครัว ทำให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจได้ขนาดนี้ แสงดาวจึงเดินออกมาคุยกับป้าและแม่ สวัสดีจ้ะ หนูสบายดีจ้ะ หนูมีเพื่อน ได้เรียนหนังสือ และจะตั้งใจเรียนให้เก่ง โตขึ้นจะได้เป็นหมอคอยดูแลแม่ ดูแลตากับยาย และที่สำคัญ หนูรักและภูมิใจในตัวแม่มากๆจ้ะ นี่เองแอบฟังที่พวกเราคุยกันเหรอ ไหนบอกได้เรียนหนังสือ ครูไม่เคยสอนด้วยว่า ไม่ควรแอบฟังผู้ใหญ่คุยกัน แต่จะโทษครูอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ต้องโทษคนที่เลี้ยงเองด้วย แม่เองไม่เคยสอนหรือไง ว่าอย่าแอบฟังผู้ใหญ่คุยกัน พี่สาวคนโตรู้สึกโกรธ พี่พูดแรงไปหรือเปล่า แสงดาวยังเด็กอยู่นะ ลูกฉันไม่ได้ตั้งใจหรอกจ้ะ ป้าสองคนเป็นป้าของหนูจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ เด็กหญิงถามขึ้น ทำไมเองถามโง่ๆอย่างนั้น ข้าสองคนก็เป็นป้าเองนะสิ เป็นพี่สาวแท้ๆของแม่เอง มีปัญหาอะไรหรือ พี่สาวคนรองร้องถามขึ้น ป้าสองคนนิสัยไม่เหมือนแม่หนูเลยจ้ะ แม่ไม่เคยพูดจาดูถูกใครแบบนี้ ไม่ว่าจะกับคนอื่นหรือคนในครอบครัว แม่สอนหนูเสมอว่า เราควรให้เกียรติคนอื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ควรพูดจาให้ร้ายใคร และทุกครั้งเวลาที่ป้าสองคนกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็ชอบพูดจาไม่ดีใส่แม่หนูตลอด ตอนเด็กๆ ไม่เคยมีใครสอนป้าเหรอจ๊ะ ว่าไม่ควรพูดจาแบบนี้กับใคร โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว แสงดาว ปากดีเหลือเกินนะ ทำไมพูดจากับผู้ใหญ่แบบนี้ พี่สาวคนรอง โมโหอย่างหนัก ลูกไม่ควรพูดแบบนี้กับป้าเขานะลูก ขอโทษป้าเขาซะ หนูขอโทษในส่วนที่หนูทำผิดนะจ๊ะ แต่ที่หนูพูดมันเป็นความจริงนะ แล้วหนูก็อยากจะบอกให้ป้ารู้ไว้ว่าหนูไม่อายที่มีแม่เป็นเมียน้อย แม่หนูถูกพ่อหลอก หนูรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ได้ยินที่ตากับยายกับแม่คุยกัน ได้ยินที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ตอนแรกหนูก็ไม่เข้าใจ และนึกเสียใจที่ต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้ แต่คุณครูก็สอนหนู พูดคุยจนหนูเข้าใจ และหนูก็เห็นว่าแม่เป็นคนดี ดูแลหนูอย่างดีมาตลอด หนูภูมิใจที่เป็นลูกของแม่ แม่หนูเก่งที่สุด และหนูขอให้สัญญากับทุกคนตรงนี้เลยว่า ลูกเมียน้อยอย่างหนูจะทำให้แม่ภูมิใจ จะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกแม่หนูอีก แสงดาวพูดจบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำเอาป้าทั้งสองนิ่งเงียบไป สร้อยน้ำตาไหลออกมา รู้สึกซึ้งใจที่แสงดาวเข้าใจและไม่รังเกียจที่ตัวเองเคยผิดพลาด นับตั้งแต่นั้นแสงดาวก็พิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอด เธอตั้งใจเรียนจนสอบได้ที่หนึ่ง และในวันหยุด ก็จะช่วยตากับยายและแม่ทำงานหาเงิน เวลาเธอเจอชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะยกมือไหว้และยิ้มทักทายทุกคนอยู่เสมอ ทำให้พวกเขารู้สึกเอ็นดูและชื่นชมในความกตัญญูของแสงดาว สร้อยรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้อย่างมาก แม้เธอจะยังเป็นแค่เด็กหญิงวัยสิบสอง แต่แสงดาวก็มีความคิดที่ฉลาดหลักแหลม เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และช่วยแบ่งเบาภาระตากับยาย รวมถึงแม่ได้เป็นอย่างดี สิบปีต่อมา แสงดาวได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า เธอสามารถทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ได้ เธอเรียนจบจนได้เป็นหมอ ที่ผ่านมา เธอทำงานเก็บเงินส่งตัวเองเรียน และยังคอยดูแลคนในครอบครัว เหมือนที่เคยทำมาตลอด แสงดาวได้เป็นหมอในชนบท ได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว และยังเป็นหมออาสา คอยดูแลผู้ป่วยยากไร้ ครอบครัวของแสงดาวและชาวบ้าน ต่างชื่นชมและภูมิใจในตัวเธอ และชาวบ้านก็ยังชื่นชมสร้อยที่เลี้ยงลูกจนได้ดิบได้ดี สร้อยรู้สึกมีความสุขที่สุดในวันนี้ แสงดาวได้มีชีวิตที่ดีและทำให้ทุกคนภาคภูมิใจ รวมถึงป้าทั้งสองคนที่เห็นถึงความพยายามของเธอมาตลอด พวกเขาได้มีโอกาสพูดคุยและขอโทษเธอที่เคยดูถูกหลานตัวเอง แสงดาวให้อภัยและให้เกียรติทุกคนเหมือนเดิม สร้อยกลายเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตา เป็นตัวอย่างที่ดีในการเลี้ยงลูกจนโตเป็นหมอที่ดี และเป็นคนดีของทุกคน ในที่สุด ลูกก็ทำสำเร็จแล้วนะแสงดาว แม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลย หนูมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะแม่นะจ๊ะ ถึงตอนนี้หนูจะเป็นหมอ เป็นที่นับหน้าถือตาของใครหลายคน แต่หนูก็ยังเป็นแสงดาวคนเดิมของแม่เสมอจ้ะ ขอบคุณที่เชื่อในตัวแม่นะลูก ขอบคุณที่ทำเพื่อแม่ หนูรักแม่ที่สุดจ้ะ หนูขอบคุณแม่ ที่ช่วยทำให้หนูมีวันนี้ แสงดาว แม่ขอถามอะไรลูกหน่อยได้ไหม อะไรเหรอจ๊ะ ลูกอยากเจอพ่อของลูกหรือเปล่า เคยรู้สึกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาไหม แม่ขอโทษที่ปิดโอกาสไม่ให้ลูกได้เจอกับพ่อเลย ไม่เคยถามลูกเลยว่าลูกรู้สึกยังไง แม่จ๊ะ หนูไม่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลย หนูมีแม่มีตากับยายก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วจ้ะ หนูขอดูแล คนที่เลี้ยงหนูมา หนูไม่คิดจะตามหาพ่อหรอกจ้ะ ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาต่อไป เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไป เท่านี้ก็พอแล้วจ้ะ สร้อยกอดแสงดาวด้วยความรักและภาคภูมิใจในตัวลูกคนนี้อย่างที่สุด เธอกับแสงดาวได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า ครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องมีพ่อ หรือแม่ และลูกเท่านั้น แต่ครอบครัวที่สมบูรณ์ คือครอบครัวที่มีแต่ความรักความเข้าใจกัน และความพอใจในสิ่งที่มี ทุกคนเคยผิดพลาดในชีวิต แต่เราสามารถแก้ไขและใช้ชีวิตต่อไปในทางที่ถูกได้ ทุกคนคู่ควรที่จะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และได้รับสิ่งที่ดีเสมอ